ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อุบัติเหตุจากท้องถนนนะครับ นับเป็นสิ่งหนึ่งที่บ่ควรมองข้ามครับสำหรับ พี่น้องชาวพะเยานะครับก็ได้มีการร่วมมือกันลดอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนน โดยมีวิธีต่างๆซึ่งจะมีเทคนิคและก็ความคิดเห็นของพี่น้องชาวพะเยาจะเป็นอย่างไรนั่นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ
กินเหล้า กินเหล้าวัยรุ่นคึกคะนองกันนัก เออแล้วรถใหญ่ก็บ่มีน้ำใจ เออ บ่มีน้ำใจสาเหตุที่อุบัติเหตุหนักนี่เนาะ
ครับ
บ่มีน้ำใจ
ครับและ
แล้วก็รถ อย่าแบบลูกต่างจังหวัดมาคนบ้านเฮานี่บ่บ่จะมีกฎมีจราจรมีหยังนะส่วนมากๆนะบ้านนอกนี่นะ
ครับ
เออบ่มี ขี่ไปเลย บ่มีน้ำใจรถเครื่องก็บ่มีเหมือนกัน อยากจะให้รถใหญ่เนี่ยมาน่ะมีน้ำใจ มีน้ำใจเพราะว่าคนรถจักรยานอย่างเนี้ยส่วนมากๆจะโดนชนใช่ปะเพราะว่ารถใหญ่
ครับ
อืม เพราะว่ารถใหญ่ไปนักอะ ขับรถขับอย่างกินเหล้าแหม
ครับ
เออส่วนมากจะกินเหล้า
เมาแล้วครับเนาะ
เมาแล้วครับ แล้วในโรงพยาบาลนี่ถามว่าอุบัติเหตุก็คือ วันค่ำอะ ช่วงวันที่สิบสามนี่นะ
ครับเริ่มเริ่มเริ่มสามเลย
สิบสามนี่เยอะเลยอะมาทุกปีอะ
อืม
จะมีอุบัติเหตุหมู่เยอะ
ครับ
ทั้งแม่วันทั้งแม่คืนอะส่วนมากนี่ป้าอยู่ในโรงพยาบาลนี่ยัง ก็จะเห็นทั้งวันอะ อืม เห็นทั้งวันแต่ถ้าอยากจะบอกรถนี่ก็อยากจะให้เปิ่นขับรถมีน้ำใจเนาะ
ครับ
มีน้ำใจเพราะว่าคนขี่จักรยานอย่างนี้ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้ส่วนมากก็จะโดนหมดอะ
ประเภทหนึ่งคือว่าบ่ประมาท สองก็ต้องเมาบ่เมาวะ ถ้าว่าบ่เมาแล้วก็เนี่ยถ้าคนประมาทหันประโยชน์ส่วนตัวขับมันไปหันแก่ตัวนะมันก็ต้องนี่กันจนได้ว่ามันบ่ชั่วบ่าไผมันแล้วตัวไปตัว ทาง เอกทางตรงตัวมารอสลอมันเนาะมันจะเนี่ยว่าอุบัติเหตุ
ไปตามกฎจราจร
ถ้าบ่ไปตามกฎจราจรมันก็จะจนมันตกกฎทางบ่าไผกันสิ่งสิ่งที่ว่ามึงจะไปมึงก็จะไปเขาแบบยอมเสียเวลาเนี่ย นี่มันไม่ได้โทษจะได้ว่า ถ้ารถอุบัติเหตุที่เหตุเรื่องการกลางคืนเนี่ยความเมา ถ้าเมาเราก็ต้องออกบ้านออกมามันจะมีมีเหตุเสียเนาะ ถึง มีความเสียหนัก
อุบัติเหตุมันก็เกิดการสูญเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บนะฮะถ้าเราลดได้ก็จะเป็นเป็นเรื่องดีนะครับ
แล้วสำหรับการขับขี่รถในจังหวัดพะเยาพี่คิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะว่ามัน เท่าที่เห็นว่าเราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ผมว่าเริ่มเริ่มไม่ค่อยมีระเบียบไม่มีน้ำใจในการใช้ท้องถนน การใช้รถนะ
ครับแล้วแล้วมันจะส่งผลให้เกิดยังไง
เพราะว่าขี่แบบไม่มีวินัยไม่มีแบบน้ำใจให้กันมันก็เกิดการ อ่าขี่รถปาดหน้ากันแล้วชนกันอาจจะเกิดชนกันถ้ามีน้ำใจมันก็ เวลา เลี้ยวเวลาอะไรก็มีน้ำใจให้กัน <laughs> การมีน้ำใจในการใช้ท้องใช้รถ
นี้เป็นช่วงที่รถลาเยอะครับผมกลับมาจากต่างจังหวัดหรือกลับมาหาญาติพี่น้องกัน ที่บ้านเนี่ยเยอะครับผมก็อยากให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง ก็ปฏิบัติตามกฎครับผมอย่าขี่เร็วเกินไปเพราะขี่เร็วเกินไปก็จะเบรกไม่อยู่ครับ <laughs> ปกติแล้วครับผม มอเตอร์ไซค์ก็พยายามใส่หมวกกันน็อกแม้ว่าบางทีจะบดบังไม่หล่อไม่สวยก็แต่ปลอดภัยไว้ก่อนจะดีกว่าครับผม ใส่หมวกกันน็อกกัน ก็อย่าอย่าประมาทครับผมอย่าคิดว่ากินเหล้านิดเดียวแค่นิดเดียวก็ไม่เมาอะไรครับกินนิดเดียวก็อาจจะเมาได้ครับผมมันมันทำให้การกินเหล้าเนี่ยทำให้สมรรถภาพทางร่างกายนะครับลดลงทำอะไรก็ช้าลงตัดสินใจช้า ครับผมก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
เทศกาลเนี่ยก็ระมัดระวังช่วงสงกรานต์รถมันหนักมันกินเหล้าเมายามันหนักเองเขาก็ค่อยขับนะก็ฮู้ จุดไหนที่สำคัญเขาก็ ระมัดระวังเพราะว่าช่วงนี้อย่าบ่ให้ ดื่มเหล้าเนาะช่วงสงกรานต์มันจะได้ปลอดภัยถึงคนใช้บริการถึงคนขับเนี่ยจะได้ปลอดภัย
ดีมากลดอุบัติเหตุเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว ก็
เออ
อย่างน้อยๆก็ ปีหนึ่ง เฉพาะสงครามนี่เขาเสีย เสียชีวิตกันสี่ห้าสิบคนก็ถือว่าเรื่องใหญ่มากอันนี้มันไม่วันธรรมดากลับมาต้องเสียชีวิตเป็น เป็นร้อยเป็นเป็นร้อยร้อยคนนี่มัน สมควรจะลดอย่างแรงต้องหามาตรการลด คือสำคัญที่สุดก็ง่วงอย่าขับอ่ะ ส่วนตัวผมเองเหมือนกันถ้าผมกินข้าวหนักเนี่ยผมยังง่วงแล้วผม ถ้าขับรถง่วงเมื่อไหร่ผมก็หยุดเข้าปั๊ม เอาหลับตานะฮะไม่ต้องหลับสนิทแค่หลับตายี่สิบนาที เฟรชชี่เลยตื่นมาการสูตรนี้ผมให้การันตีได้เลยว่า ผมทำมาแล้วเป็นเป็นสิบสิบครั้ง ครอบครัวผมเนี่ยผมไปทีผมง่วงเนี่ยผมเข้าปั๊มเลย แล้วบอกลูกๆว่ายี่สิบนาทีมาปลุกผมแค่หลับแล้วเปิดฟังเพลงตื่นขึ้นมาเฟรชชี่มาก
ในความคิดนะถ้าทุกคนฮู้ ฮู้ ไอ้ มีจิตสำนึกนะครับในการขับขี่มันก็ ก็คงบ่บ่ต้องมา พะวงหรือบ่ต้องมามีการตั้งกฎตั้งด่านตั้งไอ้เนี่ยนะครับ หรือถ้าทุกคน คือทุกคน ทุกทุกคนในในทุกวันเนี่ยมันมันบ่อันนี้กันนะครับคือ คือบ่รู้อยาก ที่มันยังบ่มีกฎให้แต่บ่อยากบ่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 ปฏิบัติตามเนี่ยฮะหรืออยากอยากจะฝืนอยากจะนั่นมันก็ถึงเกิดอุบัติเหตุและอีกอย่างคือความประมาท การดื่มสุราอย่างนี้ต่างๆนะ อย่างคนคนส่วนใหญ่ก็ อ่าเห็นแก่ตัวบ้างนะมันมันมันบ่ถ้าอยากจะ อย่างเหมือนกับ ถ้าอยากจะเลี้ยวหรือว่าอยากเนี่ยบ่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 ระมัดระวังนะครับคือคือเห็นแก่ตัวถ้าอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวหรืออยากจะออกมาก็ ออกจากซอยไปแล้วเราบ่ บ่บ่ได้มองซ้ายมองขวาบ่ได้มองคนอื่นบ่ได้บ่ได้สนใจคนอื่นนะ
มีข้อคิดอยู่ดีคือ หนึ่ง เราต้องปฏิบัติตามกฎจราจร ต้องเคร่งครัดตัว อ่าการขับขี่รถอย่างปลอดภัยต้องดูเหตุการณ์ว่าถนนมันโล่งก่อ ถ้าถนนโล่งเราสามารถขี่เร็วได้ ถ้าถนนมันคับขันเราบ่ได้ขี่รถเร็ว กระจกซ้ายขวาต้องดูให้ดีเวลาขี่รถบ่ใช่ว่าพอกระตั้งหน้า พอกระจกซ้ายขวาตัวสำคัญจะแซงอย่างหยังจะเข้าเลนเข้าหยังต้องรู้กระจกซ้ายขวาขี่ไปประมาณห้าเมตรสิบเมตรต้องแลดูกระจกขวา อ่าการขี่รถนะ อันนี้คือปลอดภัยสูงสุดเลย และคนไหนขี่รถ สวิตสวาดหมู่นี้นี่อันตรายแน่นอน
อืมการลดอุบัติเหตุนี่มันหลายอย่างเนาะ โดยเฉพาะเรื่องการขับขี่ การดื่มสุราเนาะ บ่ดูแลตัวเองเนาะ การขับขี่ก็บางทีการขับขี่รถนี่ เอ่อ บ่ใจกฎจราจรให้เต็มที่เนาะ กฎกู เอากูมีอย่างกูจะไปมีอย่างเพิ่นห้ามให้ไปก็จะลู่ไปเนาะ ไปปุ๊บมีอุบัติเหตุฮ้องหาตำรวจเนาะ เดือดร้อนมาถึงประกันสารพัดอย่าง แล้วมีแหมอย่างคือ เมา บ่กลัว ตำรวจก็ตัวทั้งหมดนี่ จ้างก็ตัวทั้งหมดนี่กลัวสักอย่างมันว่าบ่ไปบ่ไปไป มาเสือเสือตัวพระเจ้าอ่า ไปหีอย่างเมามันบิดยิ่งยิ่ง ยิ่งเมายิ่งบิดยิ่งมัน ใส่หมวกกันน็อกก็บ่ใส่
หลังจากที่เราได้ไปฟังความคิดเห็นจากพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาแล้วนะครับ ก็จะมีปัจจัยหลายประการที่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนได้นะครับ อย่างเช่นการขับรถโดยความประมาทหรือการดื่มสุรานะครับ การมึนเมาก็ดีนะครับ ซึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับเราควรที่จะ สำรวจ รถของเราก่อนที่เราจะออกจากบ้านก็ดีนะครับ แล้วก็ขับขี่โดยความไม่ประมาทนะครับลดการดื่มสุรา นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก่อนที่จะถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ของเรานี่นะครับ ทุกท่านควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังเพื่อตนเองและก็คนรอบข้างของเราด้วยนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้จากพะเยาเคเบิลทีวีนะครับพะเยาทีวีชุมชน ยู พี News นะครับ ทีมงานข่าวลูกเขาหนึ่งมหาวิทยาลัยพะเยารายงานครับ